ครับอาจารย์เรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญกฐินกันนะครับนะอาจารย์จะไปทอดกฐินณวัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองในวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 นะครับองค์ประธานกฐินก็คือ
คุณณัฐพลยิ่งประธานพรและก็คุณสุภาพรตั้งวิวัฒน์จินดาค่ะ
บริษัทยิ่งเจริญชัยออโต้พาร์ทนั่นเองครับนะฮะปีนี้นะเป็นองค์ประธานกฐินนะครับอาจารย์ก็เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับส่วนหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็เป็นประธานสงฆ์นะครับก็มาร่วมบุญกันนะครับ ในพิธีนี้มีกำหนดการดังนี้นะครับ
ค่ะ
เวลา
10 โมงเช้านะคะก็จะมีพิธีสืบชะตาหลวงค่ะ
สืบชะตาก่อนนะครับแล้วก็
12.30 น.ก็คือเวลาเที่ยงครึ่งเราจะตั้งองค์กฐินแห่กัน
แห่องค์กฐินรอบองค์พระใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็บ่ายโมงถึงจะเริ่มถวายองค์กฐินนะครับ
ค่ะ
ไฮไลท์ปีนี้ ต้องบอกว่าหลวงพ่อนิมนต์พระมาร่วมในพิธีทั้งหมด40รูปเพื่อทำการสืบชะตาให้ด้วย
ค่ะ
นะครับก็ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากปีนี้นะครับอาจารย์บอกเลยสุดยอดนะอยากจะขับรถไปเองก็ได้เพราะอำเภอวิเศษชัยชาญอ่างทองเนี่ยใกล้มากนะครับก็
อืม ค่ะ
เชิญได้เรียนเชิญได้ตามสะดวกเลยนะครับส่วนท่านใดจะร่วมบุญกับอาจารย์ก็ทักเข้ามาอาจารย์ต้องบอกว่าตอนนี้วิกฤตเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นปัญหาเยอะแยะเลยนะครับหลวงพ่อจึงทำพิธีสืบชะตาให้คณะอาจารย์อยู่แล้วทุกปี นะแล้วก็รอบนี้ก็นิมนต์พระทั้ง40รูปนะครับมาเพิ่มพลังงาน พลังบวกกันนะครับเพิ่มประจุไฟให้มีความกำลังใจกระปี้กระเป๋ากันนะครับก็ท่านใดสะดวกก็ว่างมานะครับเรียนเชิญนะปัจจัยทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสเนี่ยกับกรรมการวัดเขาบอกว่าวัตถุประสงค์ก็คือเอาไปทาสีองค์พระใหญ่นะครับเพราะใช้ทุนถึง16ล้านบาท
ค่ะพระใหญ่ที่เห็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะในประเทศไทย
นะ คือหลวงพ่อองค์พระใหญ่เนี่ยนะครับท่าน ถือว่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้นะครับที่เราจะเห็นได้ในตอนที่เพลงเคารพธงชาติก็จะมี
ตอนเช้า
รูปหลวงพ่อองค์นี้แหละ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อืม
นะครับ งั้นอาจารย์ก็ต้องขอฝากทุกท่านด้วยครับ